สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงและในครั้งนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในเกมนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้แจงกำลังดูคลิปอยู่นะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็นเออน้องเลซี่นะคะ แล้วก็เป็นธีมแบบว่า Pet Shop คือร้านขายสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ก่อนหน้านี้เนี่ยแจงเคยเล่นแบบว่า Lazy Wardrobe ไปแล้วนะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยแจงเล่นเองเป็นเกมจริงๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือไม่ใช่เกมนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วน้องเลซี่เนี่ยมีที่มาที่ไปนะคะ ทุกคน นั่นก็คือตัวของเลซี่เองเนี่ยเป็น flash game ที่เป็นวิดีโอ เป็นคลิปนะคะ เขาทำแบบธีม flash game หลอนๆนะคะผมก็คือไม่ใช่เกมที่แบบว่าเราจะสามารถเข้าไปเล่นได้ในแหละครั้งนี้นะคะ เราก็เลยจะมาดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเลซี่นั้นเอ่อจะเป็นยังไงบ้างถ้าเขาเปิดร้านขายสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับผม ซึ่งคลิปนี้ตอนแรกเนี่ยเขาก็จะมีเนื้อเรื่องต่างๆนานานะคะ แบบว่าเป็นเกี่ยวกับการพูดคุยกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยแจงจะแบบว่าแปลเฉพาะในเกมอย่างเดียวนะคะ เอาแบบว่าความมันอย่างเดียวเลยป่ะลุยเขาบอกว่าเลซี่เนี่ยเปิดร้านขายเอ่อ pet shop นะคะเป็นไม่ใช่ร้านขายสิอารมณ์แบบว่าร้านแบบว่าอาบน้ำตัดขนอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งแบบว่าโด่งดังมากๆเลยนะคะในเมือง ซึ่งมีคนหลั่งหลากหลายคนเนี่ยเข้ามาแบบว่าให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะผู้หญิงคนแรกเข้ามาบอกว่าช่วยทำความสะอาดเจ้าหมาตัวนี้หน่อยได้ไหมฉันอยากได้หมาตัวนี้แบบว่าน่ารักอะอุ๊ยขนปุกปุยมากเลยอะก่อนอื่นเลยนะคะเลซี่ทำการอาบน้ำก่อนนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ทำการเป่าขนด้วยโอ้โหใส่ปิ๊งเลยแล้วก็ตัดขนอีกนิดหน่อย เป็นการเล็มขนนะเพื่อความเป๊ะปังอลังการเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะอุ๊ยน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ ลูกค้าท่านต่อไปเชิญค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ คือฉันเนี่ยแบบว่าเป็น pop star หรือว่าดาราที่แบบว่าดังมากๆนะ ฉันอยากได้แมวสีม่วงอะคุณ เออแมวสีม่วงนะคะ คือค่อนข้างแปลค่อนข้างเร็วนะคะ อ่านไม่ทันจริงๆ ก่อนอื่นเลยย้อมสีขนน้องจะไม่ มันอันตรายไหมวะเนี่ย ใส่ลูกตาสีแดง ใส่แว่น เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก เอ่อแมวมันก็ดีของมันอยู่แล้ว จะจะไปย้อมสีมันทำไมเหรอคะ สวัสดีจ้าฉันน่ะนะ อยากได้นกอะแต่ว่าฉันไม่อยากได้สีมันแบบสดใสอะอีเออไม่อยากได้สีสดใสงั้นก็อะสีดำไปเลยค่ะจบๆแล้วก็หนีบผมด้วยฮะหนีบขนโอ้นกนกพังมากนะคะใส่รองเท้าอีกต่างหากพังเวอร์เสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้าขอบคุณนะคะคนต่อไปเชิญค่ะอืมฉันน่ะนะอยากได้ French Hamster แล้วก็คอยาวๆ คอยาวๆนะย้ำว่ายาวๆฮะ French Hamster คอคอคอยาวยังไงอะอย่าบอกนะว่าว้ายอุ๊ยดูคนดูดูเสียงเพลงดิเพลงเปลี่ยนไปเยอะเลยอะคอคอยาวพอยังยังไม่พอเหรอคะ Oh my god อะไรวะเนี่ยแล้วก็ใส่หมวกด้วยนะคะ เพราะว่าคำว่า French เนี่ยก็คือแบบว่าฝรั่งเศส นี่เลยหมวกธงชาติฝรั่งเศสเสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้า ขอบคุณมาก เออทำไมลูกค้าอยู่ดีๆมาประหลาดขนาดนี้คนต่อไปเชิญค่ะ ขอให้ไม่มีลูกค้าประหลาดอีกนะ แต่เต่าเนี่ยฉันอยากให้มันมีฟันนะมันจะได้ยิ้มให้ฉันได้ อืม อยากให้มีฟันเหรอคะ เต่าปกติมันไม่มีฟันเหรออ่ะไม่เป็นไรค่ะถ้าอย่างนั้นเราจะทากาวติดฟันปลอมให้คุณเต่าของคุณก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการ เอ่อ ใส่ฟันปลอมลงไปว้ายอุ้ยหลอนอุ้ยอันนี้ขนลุกอะดูมันยิ้มดิ แล้วลุงก็ยิ้มด้วย คนต่อไปเชิญค่ะ เริ่มหลอนแล้วนะคะทุกคน ลูกค้าน่ากลัวมาก ฉันอยากได้กระต่าย แต่ว่าฉันไม่อยากได้หูแล้วก็หาง แล้วก็ขาของมัน ฮะ ไม่อยากได้หูหางขา แล้ว แล้ว ไม่ ไม่เลยสิอ่ะฉันต้องทำลูกค้าสั่งมา ไม่ เสร็จแล้วค่ะ เออ น่าสงสารน่ะ ทำไมไปทำมันอย่างนั้นนะไอ้ชั่ว คนต่อไปเชิญค่ะ เออ โอ้โห หมา เหรอ โอ้ ไม่นะ คุณคลิกอีหมาเลวนั่น คุณผิดพลาด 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 อุ้ย ผิดพลาดอะไรวะ ยังไม่ได้คลิกอะไรเลย เออ ทุกคนมันเริ่มหลอนขึ้นเรื่อยๆแล้วว่ะ อ่านไม่ออกอะ อะไรอะ อะไรวะน่ะ อ้าว นี่ฉันอยู่ที่ไหนนะ อ้าว หลอนเฉย เราจะสามารถคลิกซ้ายไปได้นะคะ แล้วก็เข้าไปในบ้านได้ ข้างบนมีแมวเปรตอยู่ตัวหนึ่งที่มีแต่โครงกระดูก ฉันเข้าไปไม่ได้เพราะว่าแมวมันขวางทางฉันอยู่ มันขวางทางอะไรมันอยู่ข้างบน บางทีฉันอาจจะคุยกับมันก็ได้นะ เออ คุยกับมันดูสิ ฉันไม่ให้แกผ่านหรอก วันนี้มันเป็นวันเป็นวันที่แย่สำหรับฉันมากเลย เพราะว่าฉันพยายามจะวิ่งไล่จับนกแต่ไอ้นกบ้านั้นมันขโมยผิวของฉันไป มันเจ็บมากและฉันก็ต้องการให้ทุกคนเจ็บเหมือนฉัน ฮะ ฉันคิดว่าฉันจะต้องไปหาหนังไอ้แมวนี่จากเจ้านกนะ ถ้าอย่างนั้นเราจะลองคลิกไปทางซ้ายดู อะ นั่นไง <laughs> ไอ้นกเหี่ยวนั่น โอเค เราจะทำการขโมยหนังไอ้แมวนั่นมาจากปากของนกนะคะ มันถลกมายังไงเนี่ยมีแต่ปาก อ่ะ หยิบมาได้แล้ว โอเค เราจะเอาหนังนี้ไปให้กับไอ้แมวโครงกระดูกนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้มันแฮปปี้ก็ได้ ไอ้เหมียว นี่คือหนังของแกใช่หรือเปล่าอ่ะ ฮะ อันนี้คือสิ่งที่แกต้องการใช่ไหม ว้าว ในที่สุดฉันก็ได้มันมา ฉันกลับมาน่ารักอีกครั้งแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันขอโทษนะที่ทำให้นายเสียอารมณ์อ่ะ แล้วก็ทำอารมณ์ไม่ดีด้วยเหมียว คือฉันให้นายผ่านได้ล่ะ โอเค งั้นถ้าอย่างนั้นเราเข้าบ้านไปเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องคลิกที่ประตูก่อน อ่ะ บ้านเนี่ยเราไปได้ทั้งทางซ้ายทางขวาแล้วก็ขึ้นบันไดนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็จะมีรูปภาพเต็มบ้านไปหมดเลย เออเราจะทำยังไงดีอะ ฉันขึ้นไปบนบันไดได้นะ แต่ว่าบันไดมันมีประตูอยู่ แล้วประตูมันก็ล็อกด้วยแฮะ แล้วให้เราไปไหนอะ หรือว่าเราจะไปทางซ้ายก่อนดีนะ ฮะ มีหมูนั่งกินข้าวอยู่เหรอ เออ ฉันเหมือนกับว่ามาบุกรุกเขาเลยอะ ฉันควรพูดอะไรบางอย่างไหมนะ ว้าย หมูมันกินดอกไม้ด้วย มันสื่อความในอะไรก็ไม่รู้อะ เออ อ้าว ตายแล้วเหรอ อ้าว หมูหายไปแล้ว หายไปไหนอะ หรือว่าเราจะต้องเข้าไปทางด้านขวา เพราะว่าข้างบนเขาขึ้นไปไม่ได้แล้ว อ๋อ มีนาฬิกากับกรงขังสัตว์อยู่ เอ่อ เวลามันเหมือนเดินถอยหลังอะทุกคน รูปภาพนี้มันอะไรนะเนี่ย มันน่ารักจังเลยอะ แต่ว่าฉันสามารถคลานเข้าไปได้นะ ฉันต้องคลิกมัน อะ คลานไปทำไม เอ้า เกิดอะไรขึ้นอะเลซี่ เป็นอะไรอะ ใช่ ฉันรู้ ไม่มีใครบังคับฉันกลับเข้าไปข้างในนั้นได้ แต่ความเจ็บปวดนี้มันช่างชินชาแล้วจริงๆ อ๋อ ฉันเจอกุญแจอยู่ตรงกลางห้องกรงขังนี้ ฉันมันโง่จริงๆ อ๋อ ต่อไปเราเราได้กุญแจแล้วนะคะ เราน่าจะขึ้นไปชั้นบนได้แล้วแหละ อ่าฮะ อุ้ย ไอคลิปนี้มันหลอนเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่น ปะ ในคลิปนี้เราต้องขึ้นไปชั้นบนนะคะ แล้วก็ทำการเอากุญแจมาเปิดประตู เพื่อที่จะเข้าไป อย่านะ ตกใจปะเนี่ย อุ้ย ฮะ อ่านไม่ออกอ่ะ แล้วไงต่ออ่ะ ให้เราทำอะไร จะมีอะไรรอฉันอยู่ในห้องน้ำไหมนะ ก็ไม่มี มีเลือดเหรอ ปกติแล้วเนี่ยไอ้พวกเกมสยองขวัญเนี่ย มันจะมีเลือดในอ่างอาบน้ำ แต่ว่านี่มันคือน้ำมะนาว ซึ่งเลซี่เนี่ยลองกินมันแล้ว ฉันไม่กลัวตัวเองหรอกนะ และฉันก็จะดูในกระจกสักนิดนึงสิ หือ เลซี่ บางทีเธอก็ควรจะนอนมั่งนะ เธอแบบตาดำเกินไปอ่ะ ฉันคือเลซี่ ฉันรู้ว่าเธอคือเลซี่ เพราะว่าฉันดูคลิปเธออยู่ แล้วไง อุ้ย ทำไมเลซี่โดน โดน โดนมัดอย่างนั้นน่ะ เอ้า อ่านไม่ออกค่ะ อะไรอะ อ่านไม่ออก ว้าย อุ้ยเลซี่ดูติดอะไรไม่รู้ว่าดูทรมานน่ะ เลซี่เธอเป็นอะไรไหมเนี่ย โอ้โห เหมือนคนใส่หน้ากากเลยอะ ช้าๆหน่อยได้ไหมไอ้อักษรนะ บางทีก็รู้ว่าอะไรว่าทำให้หลอนแต่เราอ่านไม่ทันไง ฮะ มันบอกว่าอะไรเกมคอมพิวเตอร์นะ มันเหมือนจะชวนเชิญชวนให้เราไปเล่นเกมปะ ไอเกมเนี้ยเราก็เราก็ดูอยู่ไงแต่เราไม่เล่นไง เราแค่มาดูคนอื่นเขาทำอะ เลซี่เป็นบ้าไปแล้ว เราจะไม่ดูกระจกนั้นอีกนะคะ หลอนเกิน กลับไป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  โอเคกลับมาแล้วค่ะ ยังเหลืออีกสองห้อง เราจะไปที่ห้องหนึ่งนาฬิกา คืออะไรอะ one o'clock เออ โอ้โห ห้องนี้หลอนมากดูใต้เตียงเนี่ยทุกคน อุ้ย อะไรอะตัวอะไรอะ คนเหรอ หมาตุ๊กตาหรืออะไรอะ ออกมาทำไม อย่า เออ กลับไป อย่ามายุ่งกับเรา ไม่นะ เฮ้ย เฮ้ย ขนลุก เหมือนหมาอ้าปากเลยอะทุกคนอันเนี้ย อย่าบอกนะว่าเป็นหมาที่เราทำตายตอนที่เราแบบว่าเปิดร้าน หรือไง โอ้ my god อุ๊ย ที่นี่ที่ไหนอะ ฉันคิดว่า ฉันจะเลี้ยงแมวสักครั้งหนึ่ง ใช่แล้วล่ะ แมวตัวเล็กๆ ขนนุ่มๆ ปุยๆ ใช่ ใช่ ฉันชอบมันจังเลย และนี่ก็คือแมวของเลซี่ อืม น่ารัก ฉันจะทำทุกๆอย่างร่วมกับมัน ยกตัวอย่างเช่นการกินไอศครีม แต่จริงๆแล้วแมวกินของหวานพวกนี้ไม่ดีนะคะ แต่ตอนนี้ ฉันหิวมาก แต่ตอนนี้ฉันออกไปจากที่นี่ไม่ได้ ฉันออกไปไม่ได้ เขาแอบมองฉันอยู่ที่ใต้เตียง อุ้ย เหมือนมีคนมอง Lacey อยู่ใต้เตียงอะ ถ้าทุกอย่างมันจบลงแล้วฉันออกไปจากที่นี่ได้ ฉันคงจะได้ไปช้อปปิ้ง โห แล้วก็แบบไปฟังเพลงที่ฉันชอบ มันคงสนุกน่าดูเลยล่ะนะ โห น่าสงสารน่ะ ไอหมาน้อยที่น่ารักของฉัน นางฟ้าตัวน้อยๆของฉัน ฮะ เหมือนมีใครทำอะไรหมาของ Lacey หรือเปล่าอะ เมื่อกี้แจ้งอ่านไม่ทันจริงๆนะคะ เออ เหมือนคร่าวๆก็คือแบบว่าเหมือนมีคนเอาหมาของ Lacey ไปหรือทำอะไรหมาของ Lacey เนี่ยแหละ แล้วก็แบบ Lacey ก็โวยวายว่าแกไม่มีสิทธิ์แบบมาพรากมันไปจากฉันอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย น่าสงสารน่ะ อันนี้อะไรวะเนี่ย ธูป ธูปเหรอ หรือไฟแช็ก ไอ้ ไอ้ไม้ขีดไฟ บางทีฉันควรจะจุดไฟเพื่อให้ฉันตื่นขึ้นมาสักทีนะ อ้าว ลาก่อน เขาเห่าต้นไม้ผิดต้นมาหลายปี โดยกังวลว่าบาปของเขาจะปรากฏลงที่ผิวหนังของฉันมากจนเกินไป เขามักจะกังวลเรื่องไร้สาระที่สุดยกเว้นเรื่องของฉัน และเมื่อเขาหันหลังกลับ ฉันก็เป็นแค่หมาที่กัดคอของเขา โอ้โห หมาโหดนะเนี่ย กัดคอกันเลยเหรอ เฮ้ย ในที่สุดฝันร้ายนี้ก็จบลงมันก็เป็นแค่ฝันร้ายแหละนะ อะไรวะเนี่ย ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือ Lacey's Pet Shop นั่นเองนะ ซึ่งแจงก็ดูคลิปนะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆเนี่ย สามารถไปดูได้ เดี๋ยวแจงจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ โอ้โห คือจะบอกว่าทำคลิปมาได้หลอนมากๆนะคะ คือสำหรับเขาว่าแฟลชเกมเนี่ยจะเป็นเกมแบบเหมือนเล่นบนเว็บอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนอาจจะแบบว่าเกิดทันแหละมั้ง เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นแบบว่าคนที่มีอินเทอร์เน็ตยุคแรกๆเลยอะไรประมาณนี้แหละเนาะ ก็เป็นว่านะคะถ้าใครชอบให้ Jubjang เล่น Lacey จริงๆก็ไม่ได้เล่นหรอกก็นั่งดูอย่างเดียวเนี่ยแหละ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ Jubjang ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่แจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะได้พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Lacey นี่หลอนมากเลยนะเนี่ย อยากให้ทำเกมภาคต่อด้วยนะคะ อยากเห็น Lacey ทำเกมภาคต่อ แล้วอยากเห็นแบบ Lacey เปิดร้านอะไรหรือว่าทำอะไร คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ